วันนี้นะคะ แม่ไหมจะพาทุกคนไปดูตลาดเย็นนะคะ ซึ่งเป็นตลาดเย็นที่แบบว่าในหมู่บ้านเข็กน้อย แต่ว่าแม่ไหมแทบจะไม่ค่อยได้มาเลยนะคะ ไปค่ะทุกคน เราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ บอกว่า texture แต่ละอาทิตย์คือมันจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ บอกว่า texture แต่ละอาทิตย์แต่ละวันคือจะไม่เหมือนกันเลย เราต้องไปดูว่าแต่ละวันคือเขามีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นสมุนไพรนะคะ สมุนไพรแล้วก็ถั่ว ผักตามบ้านตามสวน ถั่วนะคะ นี่แหละ นี่สิ่งที่ตามหาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหอมผักชีนะคะ อยากได้อันนี้ค่ะ เพราะว่าเอาไปตำพริกคือจะอร่อยมากนะคะ เขาจะมีดอกด้วยนะคะ หอมมาก โอ้ย หอมมากนะคะ เอาอันนี้ แต่ว่า จอว่าเกลือจีแต่ ว่าเกลือเหล่าด้านะคะ โอเคค่ะ เอาหนึ่งถุงด้วยเนาะ ปูเต้าเหล่า อันนี้ก็จะมีข้าวโพดด้วยนะคะ เราซื้อแล้วก็แกะกินเลยนะคะ แกะตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราดูกันนะคะว่านี่คือข้าวโพด เราเดี๋ยวนี้คือเราไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องปลูกกันแล้วนะ โอ้โห ฝักสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฝักสวยมาก เออ ขอชิมก่อนนะคะ อ่ะ เอาอันนี้ค่ะ แล้วก็เอานี้ค่ะ มีตังค์ทอนให้หนูไหม มีอยู่เนาะ โอเค เฮ้ย นี่วันนี้คือไดเอทมาทั้งหมดคือพังหมดแล้วนะคะ วันนี้ขอกินสักคำหนึ่งโชว์ก่อนแล้วกัน เต็มน้ำเต็มหน่วยนะคะ อืม อร่อยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม อร่อยแล้วก็แบบเขาไม่ได้แก่มากอ่ะ แล้วก็เขาต้มได้แบบว่า ไม่ได้เละอ่ะ อร่อยมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดน่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะ มันจะเป็นสีแดงนะคะทุกคน โอ้ ต้องบอกเลยว่า
จะถ่ายวิดีโอชิ
ต้องบอกว่านี้นี่คือแบบข้าวโพดขาว ตอนนี้นะคะเราได้ของกินเต็มไม้เต็มมือมากเลยค่ะ ขนมหวานด้วย แล้วก็สลัดนะคะ แล้วก็ตามด้วยผัก แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไรนะ เขาวัวนะคะ เราก็จะได้มาแล้วนะคะ